เราจะไปสร้างบ้านที่เหมือนเรืออีกดีไหมนะ <laughs> พอเลิกสร้างเรือแล้วผมคิดว่าถ้าคนดูเข้ามาดูอีกก็คงจะเบื่อ มึงสร้างเรืออีกแล้วเหรอวะ นี่ถ้ามึงสร้าง part นี้ก็คงจะเป็น part ที่สามแล้วเนี่ยมึงสร้างเรือเนี่ย <laughs> เอาให้นะมัน Is that a fucking ship? ใช่ไหมเราเราสร้างที่นอนเราใช้สอง เออเราใช้แกะสามตัวใช่ไหม คือเราจะสร้างที่นอนได้นี่คือเราใช้แกะสามตัวใช่ไหม โอ้ไฮและใช่ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม และตอนนี้เรากำลังอยู่ในเกม Minecraft และตอนนี้คุณกำลังเห็นได้ชัดว่าแบบภาพใน เดี๋ยวน้ำตากูไหลเหรอเนี่ย โยเพลง Minecraft ทำให้ฉันน้ำตาไหลได้อย่างงั้นเหรอ โอ้เฮ้ย the fucking weird ฮันแน่ผมรู้นะว่าคุณตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ กูเห็นใช่ไหมว่าตอนนี้ภาพใน Minecraft มันสวย ผมรู้นะว่ารอบที่แล้วคุณไม่ถูกใจที่ว่าภาพมันไม่สวยใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยทำการดาวน์โหลด mod ขึ้นมาเพื่อที่ให้มันถูก อ่าเขาเรียกว่า เอ่อ หมายถึงเพื่อให้มันทันยุคสมัยนะนะ โอเค ก่อนที่พวกเราจะเริ่มการผจญภัยใน part นี้กัน ผมต้อง Congratulations we fucking did it again ต้องขอแสดงความยินดีให้กับช่องของผมจริงๆนะ ที่ก่อนหน้านี้มียอด Subscribe อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน กับอีก หกร้อย ตอนนี้ยอด Subscribe ลดลงอีก สามร้อย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ fucking congratulations Woo!
Congratulations, it's a celebration. Party all day, I know you've been waiting. Congratulations, it's a celebration. I just wanna tell you that I think that you're amazing.
part ที่แล้วผมบอกว่าผมจะสร้างสะพานใช่ไหม อืม มา part นี้เราจะต่อเติมให้มันได้สวยงามไปกว่านี้ ดูไฟพวกนี้สิ สวยชะมัดเลย โอ้ แล้วตอนนี้เนี่ยนะผมมีแบบแผนว่าผมพยายามจะสร้างลงไปอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งใช่ตอนนี้พวกเรามีที่นอนกันแล้ว แล้วเราก็คงไม่ต้องเอ่ออยู่แบบอดหลับอดนอนแล้วนะ <laughs> แล้วตอนนี้ผมก็มีแผนที่ว่าจะต่อลงไปอีกชั้นหนึ่งลงไปด้านล่าง แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะใส่อะไรลงไปข้างล่างดีนะ น่าจะเอาเป็นวิธีกับขอแล้วกันนะเนาะ โอเค ในระหว่างนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้มา เยอะกว่านี้ในการทำสะพาน ใช่ โอ้ยตายดิ ว้าวดูแสงตอนพระอาทิตย์ตกสิ สวยชะมัดเลยอ่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ สวยงามจริงๆเลย คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นพื้นลานอย่างเงี้ยที่มีแต่ต้นไม้เนี่ย ตอนนี้ผมมีแบบแผนว่าผมแบบว่าคิดว่าจะ จับสัตว์เลี้ยงเข้ามาอยู่บนนี้เว้ย เสร็จแล้วเราจะเลี้ยงมันบนนี้เลยอ่ะ ผมหวังว่ามันคงจะไม่มีซอมบี้แถวนี้หรอกนะ แต่ใช่ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ part ที่แล้วผมจะเจอเอ่อ ตรงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นอ่า สามารถเข้าไปขุดเหมืองได้นะผมคิดว่า ผมว่าน่าแบบว่าเราน่าจะแบบเริ่มขุดตรงข้างล่างนี้กันนะ What the What the fuck เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเจ้า What the hell Yo อ๋อ เหมือนผมเข้าใกล้แล้วมันจะแบบ เป็นกิ่งไม้ที่มาโดนตัวเราอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเมื่อกี้เสียงอะไรผมได้ยินอ่ะ คุณผู้ชมได้ยินเหมือนผมใช่ปะ เสียงมันเหมือนแบบ คุณได้ยินใช่ปะ โอเค ไม้ขนาดนี้ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะ หกสิบสี่ก็อันนะ เดี๋ยวพอข้ามอีกก็ได้เยอะกว่าเดิมอีกนะ ไหนดูซิว่าเราจะ ว้าว ดูแสงจากตอนเช้านี่สิ <laughs> ผมจะสร้างสะพานยังไงให้มันสวยแบบ ผมไม่รู้เดี๋ยวแบบว่าสวยแบบสวยมากๆเลยอะผมจะลองสร้างเอาแบบว่าเท่าที่มีความรู้ก่อนแล้วกันนะ อ่าฮะ เว้น เว้นหนึ่งอัน แบบนี้ อ่าฮะ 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 อ่า สวยงาม อ่าฮะ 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 อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ วูแบม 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 แบม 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 แอม วูแบม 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 โอเค โอเค อย่างนี้ผมก็ว่ามันก็ มันก็สวยนะ ใช่ไหม โอเค ระหว่างนี้ เดี๋ยวเราจะออกไปตัดไม้เพิ่ม แล้วก็ ไปหาเสบียงที่มากพอ แล้วเราอาจจะไปสำรวจเส้นทางสักนิดนึง ทางข้างนอกนู่น เออ ถ้ารอบที่แล้วนะ รู้สึกว่าผมจะเจอพื้นที่ที่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะกลับไปสำรวจ ซึ่งในระหว่างนั้นผมรู้สึกว่าผมจะจุดไฟตามทางเอาไว้เพื่อให้ตัวเองสามารถเดินวนกลับไปได้ โอเค เดินไปตามทาง ตรงนี้ไงที่ผมคิดว่า เอ่อ what the hell Yo เอ่อ what I will cover you bitch โอเค เราเลย what the fuck โอเค Hello อ่า อ๋อ Wow what the fuck เฮ้ยเฮียสัตว์ตกใจหมดเลยเฮีย โอ้ไอเฮียนี่ก็จะระเบิดอย่างเดียวเลย เฮ้ย ไฮ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่อะไรวะเนี่ย creeper เต็มไปหมดเลยอ่ะ What the hell ข้างบนมีอะไรกันครับ ค้างคาว The hell ผมว่าเราจะอะจะ what the oh my god แล้วกูจะเอี้ยวหัวหลบตามทำไมล่ะเนี่ย Hello โอ้ว้าวโอเคเราดูเหมือนว่าเราจะเดินมาสุดทางแล้วงั้นก็ โอเคก็ผมได้ยินเสียงลาวาด้วย คิดว่าเราจะเอ่อลองขุดไปตามเสียงดูแล้วเราน่าจะเจอ diamond นะ ทำไมเสียงลาวามันเหมือนมันอยู่บนหัวผมเลยว่าหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ อ๊อฟ โอ้เฮียใช่จริงด้วยสัตว์เดี๋ยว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  โย่โย่ ตัวนี้ไม่มีฐานแล้วอ๋อมีอีกแล้ว เจอก็ต้องขุดเฮ้ยเจ้าน่า not today son อะไรอะแมงมุมมันมองผมไม่เห็นใช่ไหม เราหน้าตาบอดใช่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ตาบอดอยู่ตรงนี้นะไม่เห็นเราอยู่ตรงนี้นะผมรู้สึกแปลกๆตรงนี้นะมันเหมือนแบบว่าถ้าเราขุดลงไปด้านล่างแล้วมันจะทะลุลงไปหรือเปล่า ผมไม่รู้เลยมันต้องมีอะไรแน่ๆข้างใต้เนี่ย โอเค คงไม่มีอะไรหรอก เย้กลับมาแล้วและก็มืดอีกแล้วโอเคต่อไปผมคิดว่าเราน่าจะ ออกไปหาเสบียงกันนะ เฮ้ยว่าไง อ้าว Hey is that a frog? Yo Fuck. Hey Wow Hey เดี๋ยวจะไปไหน What the fuck What the What the Oh โอ้เชี่ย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 ไอไอหมาป่าเชี่ยแม่งหลอกกูให้กูมาเจอกับดักยังยังยังจะตามขึ้นมาอีกกู กูโบกหัวล่วงนะไอสัตว์ Where are you fucking little bitch? Hey come back Come back bitch What the เอา Where the fuck spook bitch going ไปไหนเลยวะแล้วแต่ถ้าเกิดผมเจอมันผมควรให้กระดูกมันไหมหรือว่าผมต้องให้เนื้อมันวะ เอ๊ะ ทำไมมีเนื้อไก่อยู่ตรงนี้อ่ะ ฮะเฮ้ย you fucking little bitch เฮ้ยอย่าหนีไปไหนเลยนะ เออเอากระดูกไหม มันไม่ได้ยินผมหรอหรือว่ามันหลับอยู่วะ ไอ้หนู โอเคเดี๋ยวเราจะเลาะอ้อมไปด้านหลัง โอเคมันไม่มันไม่ได้ยินแล้วใช่ไหม เฮ้ยมานี่เฮ้ยจะไปไหน come back อ้าวเฮียมันวิ่งโคตรเร็วเลย วิ่งโคตรเร็วเลย What the fuck เฮียนี่มึงเป็นโซนิกเลยเนี่ยไอสัตว์เอ้ยกูวิ่งแทบทั้งป่าเลยมึงเนี่ยไอ้เฮียวิ่งตามมึงเนี่ย มา อยู่ตรงนั้นนั่นแหละไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งดูดูมันดูมัน เฮ้ย ขอเวลาเป็นส่วนตัวหน่อยไม่ได้ไหมเนี่ยตายเนี่ยจะยุ่งอะไรกับกูได้ขนาดนั้นกูขอให้มึง bitch โอเคตอนนี้เราอยู่กันสองต่อสองแล้วนะ You wanna eat my steak? Maybe uh what the Hey you กินไหมกินไหมไม่อ่าสเต็กไม่หมายถึงเนื้อไก่ก็ไม่กินอีกเอาเป็นว่าผมลองตกปลาดูก่อนแล้วกันนะ เผื่อมันจะอาจจะแบบ what โอเค โอเคตอนนี้ฉันมีเนื้อปลาแล้วนะแกอยากลองกินเนื้อปลาหน่อยไหมฉันคิดว่าแกน่าจะอยากกินเนื้อปลาแซลมอนนะ ฮะ จ้าโอเค ให้ตายสิผมไม่คิดว่าเจ้าหมาป่าเอ๊ะผมหมายถึงเจ้าหมาจิ้งจอกแหละ <laughs> มันจะจับยากขนาดนี้เลยแค่วิ่งเข้าไปหาแล้วมันก็เดินหนีเอาซะแล้วอ่ะผมไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ Hello Is that you? Fuck. Hey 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 We can talk We can talk โอ้ อ๋อ sweet berry อย่างนั้นเหรอ โอเค sweet berry หมาจิ้งจอกชอบกินเบอร์รี่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย kid ไอ้หนู ฉันมี sweet berry อยู่นะ จะลองกินดูไหม ครับ จะไปไหนเนี่ยครับ โอเค เอาเออดูเหมือนว่าจะชอบนะ เฮ้ย จะไปไหนแล้วปะโถเอ้ย ฉันไม่ได้มีเวลาเล่นกับแกสักขนาดนั้นหรอกนะ ไอ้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  เจ๊วัวเห็นไหมว่า เจ้าเจ้าเจ้าจิ้งจอกมาแถวนี้หรือเปล่า โอเค ขอบคุณที่ให้คำตอบนะ เอาเป็นว่าผมลองหา sweet berry ให้ได้เยอะก่อนดีกว่านะ แล้วค่อย แล้วเราค่อยไปหาจิ้งจอกกัน ออให้ตายดิ หืม I will come For you bitch. Hey. What the fuck? Yo, what the fuck? Hey! Hey! I just want to talk to you, bitch. I just want to talk to you. I just want to talk to you. I just want to... I just... You mother... Come back. I just want to talk to you. Please. Don't... Please. I just want to talk to you. You fucker. แล้วทำไมผลไม้กูหมดเร็วจังวะไอ้เหี้ยหรือว่าเมื่อกี้กูเอาไปปลูกไว้สัตว์ หลับ มึงหลับอยู่นี่นี่แหละมึงนั่งตรงนั้น แล้วมึงก็หลับ เฮ้ย มัน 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 โย่ มัน เฮ้ย เจ๋งแฮะ มัน มันคาบสิ่งที่ ผมตีบล็อกแตกอะเฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย โอเค แต่ว่าตอนนี้เราจับมาได้แล้ว โอเค เดี๋ยวรอตรงนี้แล้วฉันจะเอา เอ่อ sweet berry มาให้แก โอเคนะ Good deal ตกลงไหม ผมไม่เคยพยายามไปขนาดนี้มาก่อนเลยเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ย นี่เป็น โอ้ โอเค หนูยังอยู่ตรงนี้นะ เอ่อ เอานี่ เอาไปกินเล่นก่อนไป เหรอ โอ้ ดูเหมือนว่ามันจะชอบแฮะเฮ้ย <laughs> ชอบใช่ไหมล่ะ โอเค <laughs> สองต้น โอเค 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 ผมใช้อันนี้ตัดแล้วมันจะหลุดออกมาเลยไหมแบบจะได้เยอะกว่าเดิมเปล่าวะ อ่า โอ้สามอันสามอัน อ่าโอเค โอเคห้าอันก็โอเค Hey buddy I'm back. You wanna you wanna eat my sweet berry? อ่า น่ารัก โอ้ ฮะ you like it? You like it? อ่า อ่าน้ำตาผมไหลทำไมไม่รู้วะผมให้มันไปตั้งสามแล้วนี่มันยังไม่เชื่ออีกแล้วเนี่ย หรือว่าฉันต้องท่องคาถา จงเชื่อง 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 best friend best friend forever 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 เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน hello จริงดิ เฮ้ย อันสุดท้ายแล้วนั้นเนี่ย คือมันยังไม่เชื่ออีกเหรอเนี่ย อ่า ให้ตายเดี๋ยวผมไม่ได้อ่านมันหมดเว้ยผมแค่รู้ว่าต้องเอา sweet berry ไปให้มันแล้วผมก็รีบปัดหน้าจอแล้วไปหามันเลยนะ คือผมต้องให้มัน กินเบอร์รี่เข้าไปก่อนหนึ่งแล้วก็ให้มันเหมือนผสมพันธุ์กับอีกตัวหนึ่งเสร็จแล้ว มันจะคลอดเด็กออกมาดูเหมือนว่าผมคงจะต้อง เลี้ยงเจ้าลูกหมาป่านั่นแทนสินะ แกนี่มันเงื่อนไขเยอะชะมัดเลยนะไอ้เจ้าหมาป่าบ้า เอาเป็นว่าถือว่า เอ่อ ก่อนจะจากไปเดี๋ยวฉันจะให้แกเอาเบอร์รี่ไปนะ แล้วก็ เราสองคนก็แยกทางกัน โอเคไหม โอเค go you can go bye bye we have a good time <laughs> อ่า ผมรู้สึกเสียใจไงไม่รู้แฮะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะแล้วค่อยหาโอกาสหน้าแล้วกัน ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าต้องมีผมไม่รู้เลยว่ามันมีเงื่อนไขแบบนี้ ว่าช่างมันเถอะ โอ้เฮ้ย <laughs> ดูตรงนี้สิ เบอร์รี่เต็มไปหมดเลย เอาเป็นว่าเก็บไป เอาไปปลูกแล้วกัน เผื่อเอาไปทำอาหารได้ ไงเจฟ แล้วเจฟหมู น่าสนใจอยากจะกลับบ้านกับฉันไหม เมื่อกี้นี้ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนสูญเสียโอกาสที่ดีที่สุดเลยนะ แบบว่ามัน ไม่รู้ดิ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณที่รับฟังนะ <laughs> โอเค ช่างมันเถอะ เอ่อ เฮ้ย is that เฮ้ย มัน อ้า เฮ้ย เดี๋ยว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  นั่นหมาป่านี่ ว่าไงเจ้าหมาน้อย เฮ้ย we can I be best friend? โอ้ Wow! Hell yeah! We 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 got a best friend right now? อ่ะ ชอบใช่ไหมล่ะ เอาเนื้อไหม เอาเนื้อไหม เฮ้ย ว่าไงไอ้หนู <laughs> มานี่ดิ เฮ้ย อ่า you like it? You want you wanna eat my chicken? อ่า โอ้ น่ารัก <sighs> มาถึงก็มีลูกหมาเลย เฮ้ย ไอ้หนู Yo you you wanna come with me? You wanna come with me? อ่าโอเค come with me, come with me. เย้ อย่างน้อยเราก็ได้หมาป่ากลับบ้าน วู้ <laughs> Hell yeah. เฮ้ย โอเค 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 เดินมาดีๆ ระวังล้มเอ๊ะเอ๊ะ อ่าน่ารัก โอ้โอ้ โอ้ว้าวว้าวว้าวโอเค nice ตอนนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ <laughs> สุดยอด น่ารักชะมัดเลย มานี่ไหมเดินลงมานี่ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแกจะขึ้นไปอยู่บนนั้นทำไมแต่ลงมานี่เลย นี่ฉันคาบไฟมาให้พวกแก ฉันคิดว่าพวกแกน่าจะชอบนะ โคมไฟอยู่บนห้อง น่ารัก อ่า สวยงามใช่ไหมล่ะ แกชอบใช่ไหมล่ะ ฮะ แกชอบใช่ไหมล่ะ ชอบใช่ไหม เจ้าหมาป่าตัวน้อย รู้สึกดีชะมัดเลยอะ อย่างน้อยก็ไม่เหงาแล้วนะ ดีจัง เอาล่ะผมคิดว่าผมน่าจะพอแค่นี้ดีกว่านะ ผมก็คิดว่าพวกคุณจะชอบ part นี้กันนะ เยี่ยมจริงๆเลยว่ะเฮ้ย ถึง part นี้เราจะไม่ได้สุนัขจิ้งจอก แต่อย่างน้อยเราก็ได้เจ้าพวกนี้มาแทน <laughs> ไม่เหงาแล้ว โอเค หวังว่าการเดินทางครั้งหน้าจะเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะ โอเค เอาละครับผม ผมหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบ part นี้กันนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ and กด subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย